สวัสดีค่ะ มาพบกับ GiB KaZip อีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้เรามาในช่วงของดีเซเว่นค่ะ เห็นไหมคะวันนี้กิฟแต่งหน้ามาสวยเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิฟใช้ลิปสติกนะคะ ตัวเดียวเลยนะคะ ทาทั้งตาแก้มแล้วก็ปากนะคะ ใช้ได้แบบ 3 in 1 เลยนะคะ และสินค้าตัวนั้นนะคะ เป็นสินค้าที่อยู่ในเซเว่นนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะกิฟเจอ Smooto นะคะลิปตัวนี้นะคะจากเซเว่นนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยที่กิฟหยิบมาครั้งแรกเลยกิฟเห็นว่ามันแปลกปกติอะค่ะ ในเซเว่นนะคะลิปซองมันก็มีทั่วไป แต่ว่าตัวเนี้ยซองเดียวนะคะ ได้ถึง2สีนะคะ แถม เขายังสามารถฉีกแบ่งครึ่งกันได้ด้วยนะคะ แต่อันนี้กิฟไม่ฉีกเพราะว่ากิฟอยากจะพกไป2สีเลยเพราะตัวนี้นะคะเขาค่อนข้างบางนะคะ บางมาก สามารถพกพาใส่กระเป๋าได้ง่ายๆ สบายๆเลยนะคะ ไม่แย่งพื้นที่ชาวบ้านเขาด้วยนะคะ สีที่กิฟเลือกมาวันนี้นะคะ เป็นสีเบอร์ 01 กับ 02 นะคะ เป็นสี everyday look นะคะ ซึ่งสามารถแต่งได้ในทุกๆวันเลย แล้วอีกอย่างตัวนี้ค่ะ เป็นโทนส้มนะคะ มีสี Swiss Coral แล้วก็ Peach Me นะคะ 2 สีนี้นะคะ เป็นสีโทนส้ม ซึ่งโดยปกติทั่วไปกิฟก็ชอบโทนสีส้มอยู่แล้ว แล้วก็จะแต่งหน้าโทนส้มอยู่แล้ว กิฟก็เลยเลือกตัวนี้มานะคะ เดี๋ยวเรามาสวอชสีตัวนี้กันดีกว่าค่ะ เริ่มจากเบอร์ 01 เลยนะคะ Swiss Coral นะคะ กิฟจะสวอชให้ที่หลังมือนะคะ สีสวยมากนะคะ สีเขาแบบแน่นชัดมากเลยนะคะสำหรับ ใครที่ชอบสีชัดๆ แต่เนื้อนุ่มๆนะคะ แนะนำตัวนี้เลย เห็นไหมสีสวยเขาเลือกสีแบบมาดีมากๆเลย Smooto นะคะ แล้วก็เป็นสีที่เข้ากัน ตัวนี้เบอร์ 01 นะคะ Swiss Coral ต่อไปเบอร์ 02 นะคะ Peach Me จะสีเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เขาจับคู่สีได้ดีมากๆเลย นี่สีสวยไหม สีสวยมากแล้วเม็ดสีเขาแบบ ค่อนข้างแบบชัดมากแล้วเนื้อเขาเป็นเวลเวตนะคะ เป็นเนื้อกำมะหยี่นะคะ เนื้อแบบ นุ่มมากนะคะสำหรับใครที่ชอบลิป matte นะคะ แล้วแบบว่าไม่ชอบแบบเนื้อแห้งๆกังๆนะคะกิบแบบแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อกำมะหยี่เนื้อนุ่มนะคะ แต่สีชัดมากนะคะแล้วเม็ดสีเขาแบบ ค่อนข้างแบบเข้ม ชอบแล้วก็ประทับใจมากนะคะ นี่กิฟก็แบบแต่งหน้าตามนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ เห็นสีกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกิฟแต่งหน้าดีกว่าค่ะว่าเขาสามารถทาตาทาแก้มแล้วก็ทาปากได้ยังไงนะคะ ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะกิฟก็ลงรองพื้นแล้วก็เขียนคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งตา แต่งแก้มแล้วก็แต่งปากด้วยตัวนี้กันเลยนะคะ จะเลือกทาเปลือกตานะคะ ด้วยสีเบอร์ 02 นะคะ Peace Me นะคะ นี่ เห็นไหมคะแบบสีแบบสวยมาก สีสวยชอบมากเลยค่ะ มีสีแล้วมีสีแล้ว ทาอีกข้างหนึ่งทาอีกข้างหนึ่งนะ เบอร์ 02 เหมือนกันนะคะ เราจะสังเกตว่าพอเก็บแต้มไปแล้วอะเม็ดสีเขาค่อนข้างแบบชัดมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่เบอร์ 02 ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่ากิฟอะเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นนะ กิฟก็แบบแต่งมั่วๆซั่วๆอะไรของกิฟแบบไปเรื่อยๆอะค่ะ เห็นไหมสีเปลือกตา เปลือกตาแบบสีสวยมาก กิฟจะทาขอบตาข้างล่างนะคะ ด้วยสีเบอร์ 01 นะคะ Swiss Coral แอบแบบแต้มๆนิดนึง แล้วก็จะเกลี่ยด้วยนิ้วนางนะคะ เห็นไหมอ่ะ แต่งให้มันดูแบบฟุ้งๆหน่อยๆประมาณนี้นะคะ และกิฟจะเลือกทาแก้มนะคะ ด้วยสีเบอร์ 01 นะคะ Swiss Coral เพื่อที่จะแบบไม่ให้แก้มมันแดงจนเกินไปนะคะ โดยส่วนตัวแล้วกิฟเป็นคนแบบ ชอบแต่งหน้านะคะ ด้วยลิปสติกอยู่แล้ว นานๆจะใช้แบบพวก blush on อะไรสักทีนะคะ แล้วเราก็แบบค่อยๆตบๆๆๆๆไป ประมาณนี้นะคะ สีแบบ อ่อนๆหวานๆ เราต้องเริ่มจากอ่อนก่อนนะคะ แล้วเราก็แบบค่อยๆตบๆย้ำให้แบบว่า ถ้าอยากสีชัดขึ้นก็ค่อยๆเติมไปนะคะ เราอย่าไปใส่เยอะตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เดี๋ยวมันจะแจ่มเกินไป นี่ประมาณนี้เห็นไหม สีคือสีเขาสวยมากนะคะ สีที่กิฟเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย everyday look นะคะ สามารถแต่งได้ทุกวันนะคะ แต่งไปทำงาน แต่งไปเที่ยว แต่งไปไหนก็ได้เลยนะคะ everyday look เลยนะคะ เดี๋ยวจะ ขอเติมเรื่อยๆ จนกว่าจะพอใจ ตัวนี้นะคะเป็น Velvet นะคะ เป็นเนื้อกำมะหยี่เนื้อเขาแบบค่อนข้างนุ่มนะคะ แต่ สีชัดมากนะคะ เม็ดสีแบบ เลิศมาก เป็นไงบ้าง ตัวนี้มีตานะคะ มีแก้ม เดี๋ยวต่อไปปาก ก่อนจะไปปาก เดี๋ยวขอแบบไปแต่งตาเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ จะแบบไปเขียนอายไลเนอร์ แล้วก็ไปปัดมัสคาร่าอีกนิดหน่อยนะคะ ให้แบบตาดูแบบคมๆขึ้นมานิดนึง และตอนนี้นะคะ กิฟก็แต่งตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันด้วยปากนะคะ อันนี้กิฟแต่งลุคแบบเป็น everyday look นะคะ แต่งหน้าเบาๆบางๆนะคะ แต่งได้แบบทุกวันเลย ถ้าใครนะคะ อยากได้สีตาที่แบบชัดขึ้นก็สามารถเติมได้เลยนะคะ อยากได้แก้มที่ชัดขึ้นก็สามารถเติมได้เลยนะคะ และกิฟจะลงปากนะคะ แบบ ombre เขาเรียกว่า ombre ใช่ไหม กิฟก็แต่งไม่ค่อยเป็นนะ ที่แบบสีเข้มอยู่ข้างในแล้วก็สีอ่อนอยู่ข้างนอกนะคะ กิฟจะทาด้านในด้วยเบอร์ 02 นะคะ Peace Me สวยมาก เม็ดสีแบบแน่นแล้วก็แบบชัดมาก เห็นสีไหมคะ แล้วก็ตบด้วยเบอร์ 01 นะคะ Swiss Coral นะคะ เนื้อนุ่มมาก แล้วก็แบบมีความแบบชุ่มฉ่ำปากนะคะ เนื้อไม่แมทไม่แห้งจนเกินไปนะคะ และตอนนี้กิฟก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยลิปของ Smooto นะคะ ทาทั้งตาทั้งแก้มแล้วก็ทั้งปากเลยนะคะ ด้วยความที่เม็ดสีเขาอะค่อนข้างเข้มแล้วก็ค่อนข้างชัดมากๆ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ แต้มนิดเดียวนะคะ เราก็แบบสามารถแบบเกลี่ยได้แบบแทบทั่วหน้าแล้วนะคะ และสำหรับใครนะคะอยากแต่งหน้าแบบ everyday look นะคะ แต่งได้ทุกวันนะคะ แนะนำนะคะ ตัวนี้เลยลิปของ Smooto นะคะ เบอร์ 01 กับ 02 นะคะ สีแบบอ่อนๆ บางๆ ออกโทนส้มนิดนึงนะคะ สามารถแต่งได้ทุกวันเลยนะคะ และสามารถหาซื้อได้ง่ายใน 7-11 นั่นเองค่ะ ราคาถูกมากๆเลยนะคะ เพียง 69 บาทนะคะ 69 บาทได้ 2 สีเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีโอกาสได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะคะว่าได้ลองใช้ลิปของ Smooto กันบ้างหรือยังและชอบสีอะไรกันบ้างนะคะ และสำหรับคลิปหน้านะคะกิฟจะมากระซิบบอกผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งติ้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 งไว้ด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ